ค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้นะคะ ฝึกการใช้ภาษามือในรูปแบบของประโยคกันนะคะ เริ่มที่ประโยคที่ 1 กันเลยค่ะ ไปที่ห้องประชุม 419 ห้องประชุม ประชุมบวกห้องคือห้องประชุม 419 เราก็ไป วางตำแหน่งห้องประชุมตรงนี้ก็อย่าไปตรงนี้นะคะ ต้องไปที่เราวางตำแหน่งไว้ หรือบางคนใช้คำว่า ห้องประชุมและบวกสถานที่ แต่วางไว้ทางซ้าย สมมุติวางไว้ทางซ้าย ก็ไปซ้ายนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะ เอาใหม่นะโอเคค่ะ ประโยคถัดมานะคะ กรรมการมาประชุมกี่คน ไม่มากี่คน โอเคไหมคะมีการเลิกคิ้วที่เป็นคำถามนะคะ กรรมการนะคะ ที่หรือเราจะพูดในใจว่า ในการประชุม กรรมการน่ะ มาเนี่ยกี่คนเหรอ อันนี้ให้เราพูดในใจ มันจะได้แสดงออกมาเป็นทางท่าทางและสีหน้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ มากี่คน ไม่มา กี่คนเหรอ เปลี่ยนสีหน้าให้ทันนะคะนะคะ มา ไม่มา อันนี้ไป ไม่ไป เห็นไหมคะ หันหน้ามือหลังมือ หันเข้าหันออกนะ โอเค อย่าลืมค่ะ ค่ะ สมมุติว่า อีกประโยคนึงนะคะ ผู้บันทึกรายงานการประชุมให้ลงลายมือชื่อด้วย เราก็ให้คิดว่าบันทึกก็คือการพิมพ์เนาะ ผู้บันทึกก็คือคนที่บันทึกนั่นเอง ก็คือ รายงานก็คือเป็นรูปเล่ม ประชุมปุ๊บเป็นรูปเล่มก็คือรายงานการประชุม โอเคไหมคะ เอาใหม่นะ ผู้บันทึกรายงานการประชุม ลงลายมือชื่อด้วยทำท่าเซ็นปุ๊บ อย่างนี้เลย โอเคนะคะ เราได้ฝึกปฏิบัติในเรื่องของประโยคแล้ว ต่อไปก็เพิ่มความยากขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง เจอกันคลิปหน้านะคะ เราจะฝึกแปลเป็นพารากราฟเป็นย่อหน้าไป แล้วคลิปถัดไปก็ฝึกแปลแบบว่าเยอะๆเลย โอเคไหมคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ